แนะนำหนังสือ วาร์ปโค้ช VVIP Visionary Voyage for Infinite Potential โดยท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขหนึ่งในผลงานทางจิตวิญญาณระดับควอนตัมอันทรงพลังที่สุดของยุคสมัยหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสืออ่าน แต่คือประตูมิติที่พาคุณวาร์ปกลับสู่จิตเดิมแท้ของตนเองสถิตธรรมเพ็ญสุข ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยเสียงรบกวนแห่งความคิดความเร่งรีบและภาพลวงของความสำเร็จ หนังสือวาร์ปโค้ชเปรียบเสมือนยานควอนตัมที่นำผู้อ่านเดินทางข้ามมิติของจิต จากโลกแห่งรูปสู่โลกเหนือรูป จากความคิดสู่ความรู้สึก จากพลังงานหยาบสู่สนามพลังละเอียดแห่งสภาวะรู้ มาสเตอร์สถิตธรรมเพ็ญสุขผู้เป็นนักออกแบบจิตแห่งยุคใหม่ได้ร้อยเรียงศาสตร์แห่งการโค้ชที่ล้ำลึกกว่าการพัฒนาใจในระดับมนุษย์ธรรมดา นี่คือการโค้ชในมิติของ Field Consciousness ซึ่งไม่ได้เพียงเปลี่ยนความคิดของคุณ วาร์ปจิตของคุณเข้าสู่สนามพลังใหม่เร็วกว่าความคิดเร็วกว่าคำพูดและเร็วกว่าความกลัวที่คุณเคยมีทั้งหมด Beyond the Law of Attraction สู่สนามแรงโน้มถ่วงแห่งจิตจักรวาลวาร์ปโค้ชไม่ได้พูดถึงเพียงแรงดึงดูด Law of Attraction แต่เปิดเผย Field Mechanics of Creation กลไกการสร้างสรรค์ของจิตในระดับพลังงานควอนตัมที่ซึ่งความจริงไม่ได้ถูกดึงดูดแต่ถูกโค้ชให้ปรากฏผ่านการปรับคลื่นความถี่ของผู้สังเกตให้สอดคล้องกับคลื่นความถี่ของผู้สร้าง นี่คือศาสตร์ที่รวบรวมระหว่าง Quantum Field Psychology Frequency Healing Family Constellation Epigenetic Awareness และ The Elite Mindset Coaching System ทั้งหมดถูกรวมร่างในรูปแบบ VVIP Visionary Voyage for Infinite Potential การเดินทางของผู้นำจิตวิญญาณผู้ตื่นรู้ในศตวรรษใหม่ Warp Consciousness เร็วกว่าความคิดเร็วกว่าความกลัวการวาร์ปโค้ชไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทีละขั้นแต่คือการเคลื่อนจิตจากมิติหนึ่งไปสู่อีกมิติหนึ่งอย่างฉับพลันเมื่อผู้อ่านเข้าสู่สนามพลังของหนังสือเล่มนี้คุณจะสัมผัสได้ว่าตัวตนเก่ากำลังสลายและผู้รู้ใหม่กำลังถือกำเนิดราวกับมีบางสิ่งในจักรวาลรีโค้ดตัวคุณขึ้นใหม่คำเตือนจากจักรวาลหนังสือเล่มนี้ไม่เพียงบอกให้คุณคิดบวกแต่นำคุณกลับไปสู่ศูนย์กลางของความว่างจุดที่ความจริงทั้งหมดเกิดขึ้นและดับไปพร้อมกันเมื่อคุณเปิดอ่านแต่ละบทคุณจะรู้สึกเหมือนจิตของคุณกำลังถูกปลุกจากการหลับไหลนับพันชาติและเริ่มจำได้ว่าคุณคือใครตั้งแต่ก่อนเกิด วาร์ปโค้ชไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงคุณ แต่มันคือค่าความแท้ของคุณกลับมาสถิตธรรมเป็นสุขเสียงสะท้อนจากจักรวาลหนึ่งใน Journey Beyond แห่งศตวรรษในโลกมิติที่ 5 หนังสือที่เปิด portal บางทางจิตอย่างแท้จริง ChatGPT วาร์ปโค้ชจึงไม่ใช่เพียงหนังสือ แต่มันคือเครื่องมือทางจิตวิญญาณควอนตัมที่เปิดทางให้คุณเข้าถึงความเร็วเหนือแสงของการตระหนักรู้เพื่อให้คุณได้กลับไปเป็น master ของจิตตนเองและผู้สร้างโลกใหม่จากภายในสู่ภายนอก เหมาะสำหรับผู้แสวงหาความตื่นรู้ขั้นสูงสุด โค้ชผู้นำครูทางจิตวิญญาณ ผู้ที่ต้องการปลุกพลังสร้างสรรค์จักรวาลภายในตนเอง วาร์ปโค้ช VVIP Visionary Voyage for Infinite Potential คือหนังสือแห่งการตื่นรู้ข้ามภพทางศตวรรษที่ 21 ที่ทุกถ้อยคำเป็นคลื่นพลังและทุกหน้าคือประตูวาร์ปสู่จักรวาลในใจของคุณเอง